คุณแม่ยุ้ยนะครับ ที่เอา หนู
คลิปของ
หนูไปลงวันนั้น ถ้าไม่มีแม่ยุ้ยวันนี้ไม่มายืนบนเวทีอันนี้
นี่คนมาหูจากหลายปานนี้พ่อบิ๊กก็แม่แพ้วกับบ้านในหูจากหลายมันบอกค่ะแม่ยุ้ยบอกไปลง
ครับ
นี่รักแม่ยุ้ยไหม
รักแม่ยุ้ยสุดในโลก
ล่าสุดอยากขึ้นมาพี่พี่น้องอยากทั่วค่อยๆลงนะลูก โอ้โหเป็นไงบ้างไหนไหนไหนยืนแล้วหันมองสิหมุนหมุนหมุน นี่ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่แบบได้มายืนบนเวทีหมอลำ
อ่าก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่สุด ในโลก ในโลกอีกแล้วเมื่อเช้าก็ในโลก
ในเรื่องนี้ แบบเป็นยังไงบ้างแบบว่าวันแรกแบบแม่ยุ้ยที่เอาคลิปลงหนูเห็นไหมคนดูคลิปหนูเยอะมากเพจแม่ยุ้ยหนูเห็นไหม
เห็นครับ
นี
ก็แม่
่
ก็ตื่นเต้น วันแรกก็มาขึ้นก็
สั่นเหรอ
<laughs>
มีอะไรจะฝากบอกแม่ยุ้ยไหมที่แม่ยุ้ยเอาคลิปลงให้
ก็ขอบคุณแม่ยุ้ยนะครับ ที่เอา หนู
คลิปของ
หนูไปลงวันนั้น ถ้าไม่มีแม่ยุ้ยวันนี้ไม่มายืนบนเวทีอันนี้
นี่คนมาหูจากหลายปานนี้พ่อบิ๊กก็แม่แพ้วกับบ้านในหูจากหลายมันบอกค่ะแม่ยุ้ยบอกไปลง
ครับ
นี่รักแม่ยุ้ยไหม
รักแม่ยุ้ยสุดในโลก
พาลูกไส้ล่ะมาเลาะอยากเดินลงไหมแต่ว่าต้องค่อยๆลงนะ จับจับจับราวบันไดลงไปด้วยกล้าลงปะ
ตอนที่เขาใส่ส้นสูงขึ้นมาเขาทำอะไร
พี่ๆเขาก็ลำบากอยู่นะค่อยๆจับลงไปนะลูก เพิ่นอยากขึ้นพี่น้องจับจับราวบันไดค่อยๆลงด้วยนะลูก เพิ่นคือว่าแบบว่าพี่ๆที่เขาใส่อัน ส้นสูงเขาจะเอาขึ้นมาอะไรยังไงแม่แพรวก็ขึ้นมานี่นะลูกใส่ส้นสูงขึ้นมาเหมือนกัน ต้องแกร่งแล้วก็ต้องเก่งหนูต้องมีความอดทนสูงมากๆสไลด์
เห็นแต่แม่แพรวลงเงี้ย
<laughs> ภาษาทิทาลงแม่แพ้วพี่น้อง นี่ <laughs> มีอะไรอยากบอกคุณครูไหมจะไปบอกคุณครูซิที่คุณครูพามาความในใจความรู้สึก
ไม่มีเลย เพราะบอกครูบ่อยแล้ว
นี่ นี่
ขอบคุณคุณครูวันนั้นก็ขอบคุณคุณครูหน้าเวที
อื มันอยู่ในใจเนาะก็แบบดีดีใจที่แบบว่าพี่ๆแม่ๆรู้จักแล้วก็พ่อบิ๊กให้โอกาส เพราะว่ามาอยู่ในมือพ่อบิ๊กแม่แพรวแล้วก็คือแบบว่า เอฟ ซี ก็คือเยอะมาก แล้วก็เมื่อวานเนี้ยคนให้การตอบรับหนูดีมาก แล้วก็ชอบหนูมากหน้าเวทีอ่ะให้กำลังใจหนูเยอะมาก วันนี้ก็มีคนมาให้หนูอีกนะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกหมอชิดสองอีกหนึ่งวัน on tour สามวันเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่ พรุ่งนี้คนเยอะ
นี่ วันนี้ก็คนก็เยอะรอดูเลย
เฮ้ย
เมื่อคืนเต้นสนุกไหมเห็นเต้นจอยกับพี่ๆวิ่งเต็มหน้าเวทีเลยวันเนี้ย
เมื่อวานก็ทยอยทยอยลงลงแล้ว
เมื่อวานนี้คุณครูโดนอะไรนะเมื่อวานเนี้ย
โดนหอมแก้ม
บอก เอฟ ซี ใช่ไหมวันนี้ใส่ชุดไหนขึ้นเวที ชุดใหม่
ไม่บอก
ว้าเสื้อไผ่บ่
นี่
เสื้อไผ่เสื้อไผ่
ฟ้าแฝดพ่อบิ๊กพี่น้องฟ้าแฝดพ่อบี
พ่อบิ๊กซื้อให้นะครับ เมื่อเช้าเอ้ย
นี่ คุณพ่อสายเปผ้าลูกตื่นแต่แต่เช้าๆพี่น้องล่าสุดแม่แพ้วตื่นมากกับว่าเห็นบอดแล้ว
ใช่แล้วก็หลับตอนนี้ก็หลับมากเลยเหนื่อยมาก
นี่
ถามน้องที่น้องใหม่ไหมนะ
เหนื่อยไหมอ่ะ
ไม่หนึ่งไงครับ
นี่ไม่เนี่ย
ทนได้
ทัวร์หรือยังเมื่อกี้ทัวร์หรือยัง
นี่ เพิ่นนะ
ทัวร์แล้วเมื่อกี้
ทัวร์แล้วค่ะ พาทัวร์แล้วแบบ
แต่ถ้าถ้ามีงานซอดแจ้งเนี่ยก็ต้องไปแอบรับไว้ขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง
ล่าสุด ไปทวนไหมว่าใครชื่ออะไรบ้างไปทวนอีกไหม <laughs> เดี๋ยวก็จำได้นะคะ อันนี้ อันนี้พี่โน้ต อันนี้พี่โน้ต พี่โน้ต พี่ตัวโน้ต โอเค ฝาก เอฟ ซี แม่ยุ้ยหน่อย ฝากติดตามหนู
ฝากติดตามน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับ ทางไลฟ์สดแล้วก็ หน้าเวทีเลยนะครับ มาเป็นกำลังใจให้น้องซีแกรมด้วยนะครับ บ๊ายบาย
แม่ยุ้ย นี่นี่นี่ พ่อใส่คู่กันแล้วเร็ว หน้าสีส้มอยู่นั่นน่ะ เอาสองแขนสองแขนเออ เดี๋ยวพ่อต้อมจะใส่เป็นเพื่อนหนู เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่
เศร้าเศร้าร้องเพลงจ้ะเต้นเต้นด้วย
อ่า เลิ
ล่าสุด
ศ
ล่าสุดเป็นแดนเซอร์แล้ว เต้นโมเป็น กูว่าเต้น ไอ้กูไม่ได้เต้น
ไปแล้ว เดินไปหาหนิงพี่หนูอยากใส่ปีก เลิศ เฮ้ยเฮ้ย เอาหัว หนักไหมอ่ะ เอาออกแล้วปวดหัว พ่อมาแล้วปวดหัว
เดี๋ยวไว้ก่อนแม่ถ่ายรูปให้
เลิศ ย่างไปหาหน่อยพี่หนูอยากลองใส่อ่ะ โอเคไหม ว่าหนักไหมอ่ะ
หนักหนักมากแต่อันนี้ไม่หนัก
อันนี้ไม่หนักใช่ไหมพี่ดูพี่พี่กับแดนเซอร์เขาใส่มีมีกระบะสองชั้นด้วยนะ
ฮะ
ใส่หัวด้วย คนอยากลองบ้างว่ามันหนักบอพี่น้อง แบบเห็นพี่พี่ใส่นะ เฮ็ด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 โอ้ อยากลองบ้างว่าพี่พี่แดนเซอร์เขาแบกกระบะแล้วมัน
ต้องลองเพลงรู้สึกไปหางเครื่อง
ใจร้ายเข้าใจ
พี่
หมุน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  เออหนักบอมันหนักบอมันมา